คุณผู้ชมครับภารกิจกู้ภัยแผ่นดินไหวในทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนตอนนี้เริ่มทยอยยุติปฏิบัติการลงแล้วนะครับโดยแรงสั่นสะเทือนได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างสูญเสียขนาดไหนผมรวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับใน2มณฑลก็คือมณฑลกานซูกับมณฑลชิงไห่พบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 131 คนผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 900 คนด้วยกันและมีประชาชนอีกนับแสนคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราย้อนกลับไปหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวก็ได้เห็นภาพของเจ้าหน้าที่จีนลงพื้นที่ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับโดยจีนมีการจัดการเพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่อาศัยการประสานงานและนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนในการช่วยเหลือด้วยติดตามเรื่องนี้กับคุณธรณินทร์ เทพวงศ์
在不断的进行调整。银河一线的
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าค้นหาผู้รอดชีวิตภายใต้ซากอาคารบ้านเรือนในมณฑลกานซู หลังเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.2 ในช่วงก่อนเที่ยงคืนของวันที่ 19 ธันวาคม สภาพความเสียหายบ่งบอกถึงโครงสร้างบ้านเรือนที่ไม่ได้ออกแบบเพื่อรองรับแผ่นดินไหว ประกอบกับพื้นที่บนภูเขาและเหตุเกิดในยามค่ำคืนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 130 คน
通往这个大河家镇的。
การทำงานที่ต้องแข่งขันกับเวลาของเจ้าหน้าที่เป็นความท้าทายในสถานการณ์เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตให้ได้มากที่สุด
隧道、油气、水能等电力武装的集结待命。
ท่ามกลางความเสี่ยงในการเข้าช่วยเหลือ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยเช่นกัน
随着呢，我们也了解到昨天晚上，
ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ภูเขาเนี่ยปัจจัยที่มันเพิ่มเข้ามาอีกก็คือเรื่องของเสถียรภาพของรากดินเรื่องดินถล่มไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดมันมี after shock แรงๆนะครับก็อาจจะทำให้เกิดดินถล่มลงมาทำให้อาคารพังหรือว่าถล่มลงมาตรงๆนะฮะโดนคนที่เข้าไปช่วยนี่แหละก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เท่าที่ผมเคยสัมผัสการช่วยเหลือกรณีแผ่นดินไหวแรงๆเนี่ยเช่นที่เนปาลเนี่ยขนาด 7.8 ทีม International นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางจีนเองที่ไปที่เนปาลทางญี่ปุ่นหรือต่างชาติที่เป็นฝรั่งนะฮะทุกคนจะประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาว่าเข้าไปคุ้มไหมความมีเสถียรภาพของตัวอาคารที่จะต้องเข้าไปเนี่ยมีความปลอดภัยหรือไม่
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่สะท้อนถึงการจัดการด้านภัยพิบัติของจีน ตั้งแต่โครงสร้างการทำงาน
3年
ซึ่งมีคณะกรรมการการป้องกันการลดทอนและการบรรเทาภัยพิบัติระดับชาติของจีน
12 月18日23 时59 分。
รวมถึงกระทรวงการจัดการเหตุฉุกเฉิน มีการจัดตั้งทีมค้นหาและกู้ภัยเพื่อรองรับการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติทั้งกำลังคนและเครื่องมือ นอกจากนี้ยังมีแผนกฉุกเฉินกระจายอยู่ในมณฑลต่างๆ
地震发生时，首先要保持冷静，不要慌乱，
หน่วยงานดูแลภัยพิบัติเฉพาะเรื่อง เช่นสำนักงานบริหารจัดการแผ่นดินไหว
快速判断自己所处位置和震动状况。
โดยมีหน่วยงานย่อยที่ทำการศึกษาวิจัย
国内外专家普遍认
เฝ้าระวังภัย
地震发生时，如果你所处的是平房或楼房。
รวบรวมข้อมูลและพัฒนาเทคโนโลยี ขณะเดียวกันมีขั้นตอนการดำเนินงานที่อาศัยการตัดสินใจจากส่วนกลาง โดยเน้นการสื่อสารที่ไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเป็นการแสดงถึงลักษณะการทำงานของประเทศในแถบภูมิภาคนี้
แต่ละประเทศเนี่ยมีวัฒนธรรมของการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยไม่เหมือนกัน ตั้งแต่เรื่องระบบ management นะครับ ประเทศที่อยู่ในกลุ่มคล้ายๆกันเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ญี่ปุ่น จีน เกาหลี อยู่ในระบบวัฒนธรรมที่ประชาชนเนี่ยจะฟังส่วนกลางในยาม emergency พูดง่ายๆว่าทุกอย่างเนี่ยจะขึ้นอยู่กับส่วนกลางหรือว่าฝ่ายที่จะเป็นคนดูแล บางประเทศก็เป็นทหารที่เข้ามาบัญชาการ บางประเทศก็จะมีหน่วยงานด้านความปลอดภัยในการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินเข้ามาอย่างเป็นระบบ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขามีการเตรียมแผนเตรียมการไว้พอสมควรแล้วในการดำเนินการ ผมไม่ค่อยรู้สึกว่าทางจีนเนี่ยจะด้อยประสิทธิภาพคิดว่าประสิทธิภาพเขาก็ระดับโลกอยู่ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ทั้งการเตรียมการรวมถึงก็เรียกว่า line of command เนาะก็คือสายการบัญชาการต่างๆในการที่ทำให้คำสั่งมันเคลียร์เนี่ยก็จะเป็นแนวเดียวกับญี่ปุ่นกับเกาหลีที่ออกมาแนวเดียวกัน
อี้หลง 2H อากาศยานไร้คนขับขนาดใหญ่กำลังทะยานขึ้นจากสนามบินในเมืองจื้อกง นี่เป็นส่วนหนึ่งในเครื่องมือสนับสนุนที่เจ้าหน้าที่จีนนำมาช่วยตรวจสอบพื้นที่แผ่นดินไหว พัฒนาโดยบริษัทในประเทศ โดรนยักษ์ลำนี้สามารถติดตามข้อมูลได้แบบเรียลไทม์เพื่อดูสภาพพื้นที่ บันทึกข้อมูลได้ทั้งภาพและเสียง ช่วยนำทางให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงพื้นที่เสี่ยงได้แม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้มีดาวเทียมสำรวจภาพจากระยะไกล ทำแผนที่สำรวจความเสียหายเป็นข้อมูลเสริมสำหรับประเมินสถานการณ์ ประชาชนหลายคนไม่มีที่อยู่อาศัย และกำลังเผชิญกับอากาศหนาวจัด ทางการต้องเร่งจัดหาที่พักชั่วคราวในระหว่างการจัดการพื้นที่ประสบภัย โครงสร้างอาคารและที่อยู่อาศัยที่สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว เป็นโจทย์หลังจากนี้ที่ทางการจีนและท้องถิ่นจะต้องวางแผนรับมือกับเหตุแผ่นดินไหวในลักษณะเดียวกันอีกในอนาคต ซึ่งผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าการสำรวจลักษณะของภัยพิบัติในพื้นที่ของแต่ละประเทศเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อวางแผนรับมือตามประเภทและความรุนแรงที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุด อีกด้านหนึ่ง การฟื้นตัวหลังเกิดภัยพิบัติได้เร็ว เป็นอีกประเด็นที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าต้องทบทวนทุกครั้งเมื่อเผชิญเหตุฉุกเฉิน ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน